สัปยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่สิบเอ็ด ไม่มีใครที่จะต้องการประลองกับข้าแล้วงั้นเลย โอ้เสี่ยวเยี่ยนดูเหมือนว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นจริงๆ โปรดปะมือกับข้าสักสองสามกระบวนท่า เดี๋ยวก่อนพี่เสี่ยวหนิง นี่คือยาเพิ่มพลังจักระ มันจะเพิ่มความแข็งแกร่งในเวลาอันสั้น พี่เก็บเอาไว้ก่อน ฮึมคนอย่างมันน่ะเหรอที่จะทำให้ข้าใช้ยานี่ แต่ยาตัวนี้มีผลข้างเคียงมหาศาล อย่าใช้ถ้าหากไม่จำเป็น เจ้าไม่ต้องกังวล ข้าจะทำให้มันต้องร้องขอชีวิต ฮึมกว่าเจ้าจะเสด็จขึ้นมาได้นะ เสี่ยวเยี่ยนเจ้าพร้อมที่จะอับอายต่อหน้าซุนเอ๋อแล้วหรือยัง ความสามารถระดับเจ้าจะทำอะไรข้าได้งั้นเลย ข้าจะรอดูว่าแกจะหยิ่งได้อีกนานแค่ไหนกัน ฮาวางระดับกลางกรงเล็บตัดสายฟ้า เสี่ยวเยี่ยน นี่คือ skill ฝ่ามือระเบิดไฟ มันสามารถสร้างแรงดันลมได้อย่างมหาศาล skill นี้สามารถช่วยเจ้าในการวางกลยุทธ์ในการต่อสู้ได้ ทั้งยังช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่ skill หมัดสุญญากาศของเจ้าอีก เสวียนระดับต่ำฝ่ามือระเบิดไฟ น่ะ นี่มัน skill อะไร เข้ามาสิ ไอ้ขยะ คิดว่าจะใช้ skill เดิมกับข้าได้ผลงั้นเหรอ อย่างแกมันต้องเจอแบบนี้ เสวียนระดับต่ำฝ่ามือสุญญากาศ อะไรกัน ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จข้าละฮวังระดับต่ำกำปั้นภูผาเหล็ก เสวียนระดับต่ำฝ่ามือระเบิดไฟ เซียวหนิง เซียวหนิงเจ้าแพ้แล้วล่ะ มะ ไม่เป็นไปไม่ได้ ข้าว่าการดวลครั้งนี้จบแล้วล่ะ เสี่ยวเฉียนข้าคิดว่าควรมีข้อจำกัดในการดวล แสดงว่ายาอายุวัฒนะและรากฐานวิญญาณ มันจะมีพลังเป็นอย่างมาก เสี่ยวเฉียนข้าจะไม่ให้อภัยเจ้ากับการกระทำครั้งนี้ ท่านดูตรงนั้นก่อน ยัง มันยังไม่จบหรอกนะ เสี่ยวเยี่ยนวันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าให้จงได้ ระดับพลังของเสี่ยวหนิงกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆ หลานปู่ มีบางอย่างผิดปกติ ระดับพลังของเสี่ยวหนิงกำลังปะทุออกมา แต่มันเหมือนเขาจะควบคุมมันไม่ได้ ใช่ค่ะ นั่นเขากำลังใช้ยาเพิ่มพลังจักระค่ะ เสี่ยวเยี่ยนออกมาเร็วเข้า กำปั้นภูผาเหล็ก แปดประสานการชน เด็กหนุ่มนั่นมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมยิ่งนัก แต่ skill ระดับนั้นไม่ใช่ skill ระดับต่ำเลย จะต้องมีใครอยู่เบื้องหลังเขาแน่ๆ การประลองจบแล้วท่านยังไม่ประกาศผู้ชนะอีกงั้นเหรอครับ สะสิ้นสุดการประลอง เดี๋ยวก่อน เสี่ยวเยี่ยนเจ้ากล้าทำร้ายท่านพี่ของข้า ข้าจะประลองกับเจ้า หากเจ้ายังเป็นลูกผู้ชาย จงสู้กับข้าซะ เสี่ยวอยู่ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า ออกมาจากสนามซะ เสี่ยวอยู่ดูเหมือนว่าเจ้ากำลังหาประโยชน์จากสถานการณ์เช่นนี้อยู่ งั้นข้าจะสู้แทนพี่เสี่ยวเยี่ยนเอง พี่ไม่เป็นไรซุนเอ๋อเดี๋ยวพี่จัดการเอง หยุดได้แล้ว นี่พวกเจ้ายังอับอายไม่พออีกงั้นเลย พวกเจ้าบังอาจมาแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวยิ่งนี้ในพิธีฉลองอายุได้ยังไงกัน พวกเจ้าทุกคนลงมาจากสนามได้แล้ว เนื่องจากเสี่ยวหนิงทำผิดต่อกฎสำนัก จะต้องถูกขังเดี่ยวเป็นเวลาหนึ่งเดือน เสี่ยวเฉียน นี่หลานข้าก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสมากอยู่แล้ว เจ้ายังกล้าลงโทษอีกงั้นเหรอ หัวหน้าผู้อาวุโสท่านอบรมได้ไม่ดีพอ ก็ต้องถูกขังเดี่ยวเป็นเวลาสามวัน สำหรับผู้ที่ผ่านการทดสอบในวันนี้ให้ไปรายงานตัวที่ตำหนักจักระภายในห้าวัน เพื่อเลือก skill ที่เจ้าต้องการ ชิ <laughs> ตระกูลเสี่ยวมีอัจฉริยะเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วสินะ พี่เสี่ยวเยี่ยนสุดยอดมากเลย สามารถจัดการกับเสี่ยวหนิงได้ในพริบตา เดี๋ยวก่อน เฮ้ยวันนี้มันช่างน่ารำคาญจริงๆ ยังต้องการประลองกับข้าอีกอย่างนั้นเลย นับว่าวันนี้เจ้าโชคดี สักวันหนึ่งข้าจะเอาคืนเจ้าแน่ พี่น้องคู่นี้ช่างไม่แตกต่างกันเลยจริงๆ พี่เสี่ยวเยี่ยน มีอะไรหรือเปล่าเสี่ยวเหมย อ่า คือพรุ่งนี้ท่านพ่อจะสอน skill ฮาวางระดับสูงให้กับข้าที่ตระกูล ไม่ทราบว่าท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนจะไปด้วยกันกับข้าหรือไม่ เออ ข้า ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วย พรุ่งนี้พี่เสี่ยวเยี่ยนนัดกับข้าไว้แล้ว ใช่ไหมคะ ใช่ใช่แล้ว งั้นข้าว่าข้าไม่รบกวนแล้วดีกว่า เออ ข้าก็แค่ เจ้ามีอะไรอีกงั้นเหรอมะไม่มีอะไรค่ะ ข้าไปก่อนนะคะ เออซุนเอ๋อ เจ้าจะปล่อยแขนพี่ได้แล้วหรือยัง โธ่ไอ้ท่านพี่บ้า ซุนเอ๋อพวกเรากลับกันดีกว่า วันนี้ข้าจะกินอะไรดีนะ